สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อี พี ที่แปดนี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ห้าเรื่องงานธุรกิจและอาชีพค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนลองสำรวจตนเองว่าอยากประกอบอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ คุณธรรมในการประกอบอาชีพก็เพิ่มเติมเข้ามาจากในเรื่องนี้ในบทเรื่องของงานธุรกิจและอาชีพนะคะครูเอาเนื้อหาเพิ่มมาให้ คุณธรรมในการประกอบอาชีพข้อที่หนึ่งเลยที่ทุกๆอาชีพจำเป็นต้องมีนั่นก็คือความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์ก็คือการประพฤติปฏิบัติที่ตรงและจริงใจนะคะ ไม่คิดคดทรยศ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวงผู้อื่นนะคะ อันที่สอง ความขยันอดทนค่ะ คือการทำงานอย่างขันแข็งนะคะ ไม่ปล่อยปละละเลย ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความล้มเหลวนะคะ อ่า มีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพของเราเนี่ยให้สำเร็จ ให้มีประสิทธิภาพลุล่วงตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ อันนี้ก็สำคัญกับทุกๆอาชีพเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ ความยุติธรรมค่ะ ความยุติธรรมคือการไม่เอ็นเอียงเข้าข้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยใช้อารมณ์ของตนเองเป็นใหญ่นะคะ หรือเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าผลประโยชน์ของลูกค้าหรือส่วนรวม อ่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญกับทุกอาชีพเหมือนกันเนาะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้สำคัญมาก ความรับผิดชอบค่ะ การตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้นต่อผู้บริโภคลูกค้านะคะ รวมไปถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำให้ผลผลิตสินค้าและบริการเนี่ยเกิดมาเป็น เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ สมราคาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราทำโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ บำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยน้ำเนี่ยลงทิ้งแม่น้ำลำคลองเนาะ เราได้ผลประโยชน์จากการทำธุรกิจแล้วผลิตสินค้าแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย เราไม่ควรทำลาย เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ ก็จะมีสี่ข้อหลักใหญ่ๆก็คือความซื่อสัตย์ ความขยันอดทน ความยุติธรรมนะคะ แล้วก็การรับผิดชอบนั่นเองค่ะ อ่าสัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ครูเพิ่มเติมเข้ามาก็ไม่มีการบ้านใดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูแนวข้อสอบกันเลยค่ะ แนวข้อสอบปลายภาคนะคะ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สิ่งที่ครูจะออกของป สี่ นะคะ ก็จะมีบทที่สี่ เรื่องงานประดิษฐ์ และก็บทที่ห้านะคะ เรื่องงานธุรกิจและอาชีพที่เราเพิ่งจะเรียนจบกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบกานะคะ ก็ให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทบทวนในสองบทนี้มานะคะ เราจะได้ทำข้อสอบกันได้ เต็มที่นะคะ อ่าสำหรับ ใครที่ต้องการ ติดตามงานย้อนหลังนะคะ ก็กลับไปดูได้ในช่อง YouTube ของครูเลยนะคะ ก็สัปดาห์ไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนก็ทยอยทำส่งครูมา ครูก็จะตรวจเช็คให้เป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนในรายวิชานี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ